สวัสดีจ้าค่ะ มาดามกินอะไรคะ
กล้วยทอดกินข้าวกับกล้วยทอด
สวัสดียามเช้าๆพี่น้องฝนตกเมื่อคืนในกระแดดออกเนาะมันว่าเบิ่งแต่แท้น้ำบ่อ่างเนาะยังกลืนอยู่น้ำอะเนาะ
น้อง
เทิงมันจังตกพอมันตกแต่ผมแต่เดือนสี่ผมมันตกแห้ง
เหมาะกับพวกว่านเข่าดอกนี่นะ
ตกก็ได้มาหยิบมาหยิบบ่พอแห้ง
สบายดีป้าบุญ
แห้งมือเดียวแล้วบ่ได้มีน้ำค่ะ
ยังคือ
สวัสดีค่ะมามากินข้าวเช้า
ไม่
อียังคือเห็นอันนี้คือบ่ใส่
น้ำกันจ้ะค่ะ
กินข้าวเช้ากับพี่น้องค่ะกลับไปตลาดไปเมื่อกี้ค่ะปิ้งไก่จ้า
สบายดีป่าลูก
ตลาดก็บ่ได้มีหยังก็ก็แก๊กแก๊ก
มกกะป้อมเลย
กระป๋อม
มันก็ปอก
ตัวกระป๋อมตัวของแสบนางอวราชบุกิดอกค่ะหมกกระป๋อมค่ะ
เนาะ
ใส่ผักหลายๆใช่
อืมค่ะเด็กน้อย
เย็นทำตาหวานฉ่ำเป็นไง
ที่จอดรถอยู่ไทย ต้องบอกพ่อบ้าน
มันมันตัดจุดเทิงบ่ไฟฟ้าเมื่อวานนี่สบายดีจ้าพี่น้อง บ้านเทิงไฟบ่ดับบ้านใต้บ่ไฟดับดอนก็บ่ได้ขลุขลุกก็ล่น
มีไฟมาเร็วหนึ่ง
โอ้ยหายใจขนอนแล้วนี่ก็ไผเลยเนาะ
ไฟ เบิ่งรู้สึกเห็นนะเห็นไฟมาแล้ว
โอ้ยบ่ไพ่มา
พอได้ส่วนได้เอามาลาบก็นอนเทียงน้อยเลยนะ
หนึ่ง เฮ้ยของน้ำ
คือบ่นอนจ้ะ
กลางมา
จังโลก
พัดลมไฟหักมา
จอมันตัดบ่จากเลยฝ่าฟ้าตรงนั้นนะบ้านเทิง
เออแม่นละ
ไฟหักมาเมื่อกี้
ไฟบ่ได้ดับ
นอนเย็นโหดแล้วเวิงเวิง ไฟหักมา
เออ
ในเฮือนเฮือนน่ะมันปรับอากาศยากคันได้ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วเพื่อสิปรับออก
ไพ่ให้มา
ฮะ
ได้
ไฟบอก
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างเบิดฝนตกหนาสิเย็นแล้วหือบ่เย็นอ้าวว่าซั่นนะ
มามาพี่น้องกินข้าวมาแล้ว
อืม
มายาวมัน
ไพ่บ่มาครับผมจะตัวมัน
มามาจากนะ
นอนก็บ่ได้เออ
มันมาในใช้ลูกไผบ่มา
มาหมดบ่มาเลย
ไฟดับพี่น้อง
โอ้แล้วเขาบอกหอนแล้ว มันไม่ได้ของน้ำมาเส้น
สากไข่
เรื่องมันคนละสายบ่จ๊ะ
มันบ่แม่นไพ่มันแดงตลอดในห้องน้ำนั่น มันดำมันก็แดงกระวิกอันนั้นนะ
มาพี่น้องมากินขนมกันนี่คืออย่างนี้
หมกกระป๋อมพี่น้อง
มกกระป๋อมนะคะ
ใส่อันหวานตะหมูกับอัน
ไปหาดู
ตะหมูเคยอยู่
หวานตะหมูมันเป็นใบตามขี้ดินฮะเด้ กับอัน
เป็นก่อแดงแดง
กับสมขี้ม่อนกับอันใบอันช่องผ้า
ใบใหญ่
เคยกิน
อันผู้เป็นหัวเรื่องๆเลยเจนติ๊ดติ๊ดติ๊ดแต่ยาวๆแล้วเขาหลอกเขาหลอกแล้วมันตีดยาวนะคือบงหวานตะหมู
ข้าวแจ่วแมงดาแต่เมื่อวานก็ยังเหลืออยู่นะคะขมกปลาคือเก่าเลยนะอุดน้ำตัวนี้
มันบ่เผ็ดหมูกระป๋อง
น้ำเลย
ข้าวย่ำเศร้าหมดแค่
โอ้ยฝนนะแค่คนย่างเขา
ปลุกน้ำ
เอาน้ำฮามีบ่เจ๊บ่ป่าลูก มีออกมาแล้ว
ปิ้งไก่กับซื้อจากตลาดมาเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยปิ้งอะไรก็
เช้าบาท
ไม่ทราบว่า มาเจสุปลาเข็งดูเป็นปลาเข็งช่วยหย่อนเวก
เป็นอย่างจังมือเขาก็ไปสอนตอนที่ชอบเป็นอย่างที่เบเกอร์
มกกีเพชรกระป๋องเนาะแยะแล้วเค็ม
อาหารเช้าพี่น้องมกปลาก็ยังแสบคือเก่าครับเมื่อคืนนี้เกลี้ยงค่ะแสบบ่ทานผู้ใดญาติอ้วนมากินข้าวกลางเช้าอีกเด้อวันนั้นมาแรกน่ะกินมาแล้วบ่ทั่ว
ๆ ยังมาแรงนะบ่พออันนั้น
น้ำแรงพุ่นบ่ทุกคนกิน
เอายันอ้วนก็มากินข้าวยามแรงได้
กินอยู่หาหักเขาให้กินอยู่หากินน้อยๆ
ยามแรงเขากินแล้วเขานอนเด้ แต่ว่ากลางเช้านะเขากินแล้วเขาเฮ็ดเวียกอย่างยามมันกะนี่
ยำนี่ทำจากกรอบๆนะ
มัน
ข้าวกับมันทอด
มันไปขายมันตื่นมามันขายของมึง
ถ้าเขาไปขายยังตื่นมาเขาไปอยู่ขายเห็ดบ่ขายขนมเขาไปเยี่ยงกันเมื่อคืนน่ะฝนตกแย่ๆนะเขาไปเยี่ยงแซวๆ
แมงแมงเม่าคือออกก็ดอกกระเดียแมงเม่าใหญ่นะอื
ตะกะแตนเนาะ
แม่นบ่
ลืมฝนตกยังตะกะแตน
มแมงเม่าพวกเขียดออก
เอออันนี้
อยู่บ้านนะครับฝนตกตะกะแตนออกหลายๆเลย
ของอันนี้มันบ่มีไพ่เนาะ
อืม
ไพ่รับแล้วมันบ่เห็น
ไฟกระดับ บ้านเทิงบ่ดับบ้านล่างดับค่ะพี่น้องข่อยนอนบ่ได้ข่อยคุบผ้าห่มที่มันจักบอนเลย
ใหญ่ใหญ่
หงายไปหงายมา
มันร้อน
มีแต่นอน ออกอยู่เที่ยงน้อยแล้วไม่แท้กะ
นอนหัวมาหัวใจหัวใจ
อืม
ที่จริงมันสูงเฮือนหลังนั้นแต่มันร้อนแล้วมันระบายเนี่ยฝนตกโดนๆน่ะสิเย็นแล้วก็บ่เย็นยังอ้าวอยู่
อ้าว
ออกมานอนเฮือนลังน้อยเด้อบุญแห้งแล้วนอน
ในเหรอ
อืม
เปิดหน้าตรงหน้าต่างแล้วก็แล้ว
พัดลมบ่นั่น
บัดสิฮุบมานอนไอ้เกยเฮือนใหม่นี่
ไฟดับฮะ เออเจ็บแล้ว
คือสิเย็นสบายห่มผ้านั่น
เดินดูห่าง
ผมหน่อยหน่อยเจ็บบอกอะผมอันนั้นมันก็เย็นนะเอาปกเพราะงั้นมันโล่งอะเลยลมพัด
ยันยุ่งอะมุงครอบคือสิเหลือแต่มุงครอบ
กลางมุ้งอยู่เฮือนน่ะกลางมุ้งแล้วก็ไขหน้าต่างออกเย็นวงวงลมพัดอยู่เฮือน
ไฟใหม่นะ
อืมป่านอนทางเทิงเดี๋ยวเทิง
เฮ้ยอีพ่อบ่ได้เปิดแล้วแล้วนะ
บ่าวบ่นอนในทางตารางอึดอัดไปนอนทางเทิง
งั้นมันนอนบ่
อืมอืมไปเสร็จมา
ขี้มูกหาใส่ขี้มูกนะลูก
ไป ไปเร็ว
เจอขาว
เฮ้ยไหน
จากมันก็นะ
ฝนซำนี่นะพวกเห็ดหน้าไอ้
ผู้เฮ็ด ผู้ผ่าขาอยู่พอ
ว่านก้านะ
ผ่าขาเสือแดงๆแล้วมึงจ้ะ
เสียดายแต่พวกเห็ดหน้ายอดนะสำคัญสิดีใจสำเนียงแห้งๆมันฟุ้ง
เห็ดมันเถียงเด้อ
เขาบ่ยอดแฉะอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ทั้งหมดคึมเขาเขาว่านเหรอ
เฮ้ยเรื่องยาก
หยอดเขาว่านเขาก็หยอด
ลำบาก ดำมาในตัว
ขนาดดับยังหยาบ่ให้เว้าเนาะยังสิไปว่า
อืม
หยา
เพิ่นอยู่ที่อันนี้เพิ่นได้ว่านไม่ไหวจังซี่ว่านแห้งนะวิธีอันสุข่อยว่านนั่นเขาว่านบ่เกี่ยให้เองได้บักหลายๆน่ะ
แม่นบ่
เออสวยอยู่
บ่มีหยาบ่
บ่มี
มันเป็นหน้าบุงหน้าละบ่
กระปุ้งอยู่แต่ว่าว่านแต่ตอนมันแห้งไปได้ว่านผง
น้องเขาอะ
อืม
มันก็ขึ้นฝนตกลงมาใส่ก็ขึ้น
ปรับมันบ่มีหยา
พอน้ำมาแล้วก็ขังน้ำ
อ่า
ไว้มันแห้ง
ถ้าเขาว่าในหน้าไปแถวๆไปด้านน่ะ
ขังน้ำให้อาขึ้น
โอ้ยปืนหางวงเขาน่ะค่อยลงร่างเขาแจ้งว่าค่อยสิได้ให้ยัง
ขึ้นอยู่ทุกคนหวานเป็นบ่เป็นพร้อมบ้านเขานิยมหวานตาม
หน้าผัดหน้าบ่อยู่หน้าบัดหยาจำสิขึ้น
อืมหาไทเจ้ามันอยู่น้ำขอยเบิ่ง
แม่นเพราะว่าคันว่าแล้วเขาเริ่มขึ้นแล้วเขาสิขังน้ำไว้ได้บ่ให้หญ้าขึ้น
อืม
เขานิยมหว่านอยู่หน้าบ้านนะ
ขนาดเกี่ยวเขายังพากันย่างน้ำอยู่
ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ไก่ห่านนี่ก็มีแต่ขากับหัวเหลือสองไม้
ฉีดไปใส่วัดจ้ะ
เอามันเบิดค่ะมันเบิดแต่หัวกับตีนอ่ากินแต่หัวดักเบิดมื้อนี่ไผน่ะเขาบ่แจ้งพ่อบ้านเขามาเบิ่งให้พ่อบ้านแจ้งไฟมาเบิ่ง
มันตั้งดับแต่เส้นนี้มันตัดจนเทิงแน่นอน
คือจะหาสากไฟอยู่เทิงเพอไฟสากนะเงินเทิง
โทรหาพ่อบ้านมาเขามาเก็บไป
แม่นเนาะเขาว่ากินข้าวยามเช้าน่ะกินบ่แซ่บ่แซ่บเพราะว่าเราตื่นมันเรากินนั่นนะ
บัดยามมื้อแลงก็แซ่บ
บัดยามแลงเราเฮ็ดเวียกเมื่อยเบิดมื้อเดะ
กินน่ะกินแล้วเพิ่นนอน
มันเลยกินแซ่บ
ถ้ากินหลาย
มันก็อ้วนเนาะ
มันก็อ้วนบ่อ้วนอยู่ใช่เนาะ
ร่างกายเรามันบ่ทันเคลื่อนไหวเนาะมันทันเผาผลาญ
ยามมื้อเช้าก็บ่อยากเจ็บๆจับๆ
กินแล้วนอน
ยังมาเพลงกันยังมาแรงกินหลายเพลงกับบ่หาได้ยังมาแรงพอมันกินแซ่บ
ยามเช้าก็ก็แก๊กๆก็อิ่ม
ยามมื้อแลง พอมันสิกินเกี่ยมมัน
แม่ยังจากซอย
อืมอืมดังเลยจ้ะเปอร์เซ็นต์
เกี่ยมนอนเด้มันสินั่นกระตุ้นเขาไว้ มันเวลาหลายมันก็สิแซ่บมันได้กินหลาย
เสร็จดังเสร็จบ่หรอ
ปีกไก่ก็มีแต่หัว
ตัวกระต่าย
เฮ้ยหัวไก่อาทิมหัวมัน
เจ๊กินน้ำผู้เดียวจนจะเบิดกระทงหนึ่งโพดโ
เป็นหน้า
กินข้าวกับน้ำ
จนจะเบิดกระทงหนึ่ง
ตายละ
คืนอยากลงบ่เจอไปน้ำรอง
อืม
สั่นแล้วก็เป็ดน้อย
มีแต่คนมาคนแมว
คนไกลคนอืมในถุง
เพราะได้เฮ็ดปวกสองเทื่อมาเสีย
ได้เก็บในขังเฮือน เมื่อวานนี่เก็บหลายดอกอยู่
สามมือเบอร์เก้าแล้วเก็บเอาวาน
แล้วจะเบิ่นแล้วเก็บมาบ่เบิดนะมื้อนี้แต่ดอกบ่ใหญ่ๆ
นี่ ว่าบรินี้นะหาไปแล้ว
เพราะว่าสิบ้านสิออกประจัก
ทางบ้านท่านออกติ
สร้างไปบ่ทันเขาเขาขุดเขาก้น
ยัง
โหดบ่อยากไปเมื่อย
ปกติบ้านข้อยเฮ็ดสิออกหลายเมื่อปีที่แล้ว
เขาไปวานนี่ก็เต็มเขาตา
เฮ็ดปีนี้บ่ออก
ดอกบานเลือกกระตามันจะไปผมว่า
เป็นน้ำฝนบ่ทั่วบ่
ฝนบ่เที่ยว
ฝนตกบ่ชั่วโมง
คนบ่แห้งเนาะบ่แห้ง
มันมาคือข้าวยามเช้านี่เนาะ
เที่ยวเอามาเฮ็ดปวกแถวนี้
ตกแล้วก็แดด แดดแห้งก็เฮ็ดออกแล้วบัดนี้
ในห้อง
ห้องเขานอนเผาเลย
ห้องเขาไอ้เตี้ยครับอืมเขามาเอาเทื่อละตาสองตา
จักสิบอกกระตายังคงไปขุดอะมันบ่เดี๋ยวพอแต่หัวเทียงเฮาคือกันเฮ็ดพวกบ่ทันได้พ้นไปขุดหม้องใดเคยออกนะจน
บ่ได้ก็เขาได้เฮ็ดหลาย
เขาคนหา
ลำบ่ได้ก้นเอาทั้งสี่ทั้งห้า
เขาคนหา
ลำน้อยๆมันน่ะ
แล้วไม่ได้ออกแล้ว
เคาะเอา
อื้อไผสิไปหาลำได้เสาะจนบ่ได้ยัง
เขาเห็ดแบบดับเธอเดียวโลดเขาเห็ดนะ
เคาะเอา
เขาไปห้ามก็บ่ได้เนาะเขาบ่ได้ขุดคือเขาเนาะเคลียร์เคลียร์บ่เห็นแล้วก็ยา
บ่คิดว่าปีหน้าเลยอยากกินมา
เขาน่ะขุดหา
เขาจะกินเธอเดียวโลดให้โลกขับไปทานกับคนทั้งหักมัน
ตื่นมาขนาดข่อยไปชอบมึงข่อยไปลำขนาดยังบ่ได้พ้นเฮ็ดนะข่อยไปขวดขวดนั่นยังอยู่กับพื้นนะ
บางคนน่ะไปขอบนะ
อืมไปขุดหายังน้อยยังบ่ได้อยากเป็นดอกซ้ำขุดเอาบ่ได้ไปอยู่ไสเนาะมันเจ้าเลยไปเคลียร์หาบ่ได้นำเขาอะเขาเลยไปขุดเอาล่ะ
เสียงยามเช้ากินข้าวได้น้อยเดียวก็ก็แกะๆก็อิ่ม
ทำพวกนั้น
นี่คือต่อตรงนี่ข่อยนะ
โอ้ย ไหลกาย
จังนั้นจังบอ้วนนะ
อัน มันบ่ทันได้ดึงดูดใช่ร่างกายเขานะ
ระบบเผาผลาญเป็นแบบนี้ มันจังบ่อ้วนเนี่ย
เริ่มฮอนออกมาเลย
กันแดดฮ้อน
เอาแน่นอนมื้อนี้นะเบิ่งแดดได้นะ
เอาเดี๋ยวให้ให้ละโงกแล้วบัดนี้
อืมเห็ดเถอะกินหอดเลย
เอารถจะไปแห่บั้งไฟมื้อนี้
อืม
โอเคบั้งไฟบนมันดาด
แต่แล้วเนี่ยเขาจมลงที่ตม
ปบมื้อนั้นไปลงม่วงไข่มาแต่ปบบ่จักสิกินเบียร์บ่จักสิปบ
น้ำที่ตม
เพอก็บ่ได้เขาแล่นมาเอา
เห็นจะที่ตมใช่กัน
สุดแต่พากันเต้นจุดสุดแต่พากันเต้นจุดแจ้ง เต้นไปนำหัวขวัญเจ้าของไปนำ
เหมือนนะแจ้งคุณนะ
ซูบ่เหม็นติซูจักขี้ตมบ่จักเบียร์หกใส่บ่เด้อแซ่บปากว่าซั่น
อืม
แจ้งก่อนว่าซั่นหัวขวัญกัน
น้ำกันนี่เด้นะเอาเจาะ
ครับเว้ยคนนายบอกกระตุกหนึ่งผู้เดียว
คนเดียวคือเราตรงนั้นบ่
คือส่วนยังคาคออยู่ตลอด
ยังไปตรงนี้ข้าคอยบ่ยังบ่ได้ลง
นั่นแหละเป็นมื้อเดียวเขากินข้าวเช้าว่าจะสุดอยู่เฮือนน่ะข้าวเช้าประมาณ9โมง10โมงบ่พอสุขเขาสิมากิน
อืม
ตื่นมาก็ลงของห่อคาเฮ็ดเนี่ยผู้สะใภ้ก็ออกคาเฮ็ดผู้นี่ก็ลงของขึ้นมาเพื่อขอเพื่อกินก็กินข้าวเช้าน่ะ9โมง10โมง
บัตรเขาเที่ยงนี่ก่อน
ข้าวเที่ยงอะบ่าย2บ่าย3
น้องกินข้าวสวยอยู่บ่
แล้วก็เขาอยู่เขาแอบใต้กันคนตื่นเขาอยู่
ตื่นมากไปทางไฟทางมันเนาะ
ตีห้าครึ่งก็ตื่นแล้วไปหาปลา
คืนนอนแต่ยังไม่ได้เมื่อเลย
ขอคือกันแล้วของไฟดับเพิ่นก็ไปนอนอยู่แล้วเมื่อเมื่อแล้ว
มันรับมันบ่รับมันนอนมันฮ้อนนี่แหละ
สินอนเดึกนอนค่ำก็ย่าแม่นตีสามแล้วแม่นหัวเมื่อโลดแล้วบ่รับแล้วบัดนี้ มันเคยแต่ใดมา
เคยถึงแต่เฮ็ดงานบ่
ก็เฮ็ดงานน่ะบ่แล้วมาพี่มันบ่มีวิเพิ่นว่าเฮ็ดงานน่ะ
หกโมงบ่
หกโมงครึ่ง
เป็นไรลูก
ลงมานึ่งข้าวเจ็ดโมงกว่าแล้วก็ลงเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ลง
บ่มาบ่ต้องเปิดแต่
เอามาพี่พอ
ว่ามันบ่ลงบ่ใช่สุ
กินมันยังบ่ลงอยู่
สัตว์หลังอยู่สุ
สัตว์หลังอะแม่
สัตว์หลังอีเถาคือว่าแขนขาบ่ลงเลยเหรอ
สัตว์หลังมันก็ลง อืม
สักคนสักข้าก็จะรอ
อิ่มแล้วบ่
จะไปใส่แต่เมื่อบ้านไปใส่ปุ๋ยมันก็แล้วอยู่
ฝนตกละ
มันสวนคอนของเธอปลูกนะเพียงแอวเลยเด้
อ๋อนี่ก็ฝนตกนี่ไปใส่ปุ๋ยให้มันขึ้นเนี่ยอ๋อไอ้ผู้ปลูกใหม่อะ
เดือนเดียวนี่
มาเข้าไปใส่พุ่น
โอ้ยละปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อ
พุ่นพุ่น
ปุ๋ยจักวันจ้ะ
เขาใส่พุ่นขี้หมูนะรสชาติมันสิอันนั่น
คุณคืออะไร โอเค
หอมหวาน
เออหุ่นขี้หมูใส่หยังก็งามเบิดหั้นแหล้วเต้าแห่งอัดเม็ดขายไปแล้ว
ผู้อัดมันสอบละสามสิบบาทเขาให้นะก็ไปขายสอบเก็บไป
นี่ขี้หมูบ่
เขาอัดขายดูดิ
สอบละสองร้อย
คนนิยมก็เด้อ
มันมีหัว
ที่หมูนะ
มันงามได้พุ่นขี้หมูนะ
ผสมเลย
อยู่ไส
คันอยู่หมอกอยู่มันนี่สวนมันนี่
อยู่บ้านเฮามีแต่สอบ
ฉีดก็งาม
เอออยู่บ้านเฮาสอบ25บาทเนาะ
บ้านเฮาบ่ค่อยมี
เขาไปผสมมันที่มีหัวปุ๋ยอีก
บอกคนตัวเขาอัดสำเร็จ
ผสมสูตรปุ๋ย
นี่
นั้น
เขา
นะบ้านเฮานี่เฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่ขยะหลายนะถังน่ะขยะขยะมันดูนี่น่ะถิ่มแล้วเอาหัวชีวภาพมาหมัก
อัดแม่
นักได้บ่นะ
เศษอาหารบอก
เออเฮ็ดเองเฮ็ดก็งามเศษอาหารพวกกล้วยเปลือกกอกเปลือกกล้วยพวกอิหยังนี่เด้พวกไอ้
ผักเฮาน่ะ
ผักพวกอิหยังต้นหมอกต้นไม้เปลือกกอกเปลือกกล้วยแช่ไว้แล้วก็เอาหัวชีวภาพมาลง
เอาไปฉีดแล้วเนาะเป็นน้ำเลย
เป็นปุ๋ยที่จีแท้
อืม เฮ็ดไปทางไปทางมักเด้
เขตขยามันก็เอาไปชนะ
อ่างใหญ่ๆน่ะเฮ็ดหลายๆ มักไว้
เขามันจะฉีดจ้ะตัวเขามัด
งัวลายไปนี่รถต้นตุ้นกับไปยายตะพุ่นเบิดงานอยู่ในพุ่นนั่นแล้ว
ยายกู ที่นะเจ๊ผูกอยู่ให้หน้าบ่ได้เอาขึ้นมาผมเอาขึ้นมาแต่ยามฝนตก
ง่ายให้ให้ให้นั่นให้นี่
ผูกผูกผูกไอ้หน้าน่ะมันกระจายว่าผูกเป็นคอกแล้วคนไปแจกกันดีกว่าเด้อ
ใช่ ก็แม่นอยู่ มันจืดอะหยากินเบิดเพื่อห
มันมันบ่กิน
จืดไว
อดยาม
ไปถมที่ซุมหา
เบิ่งก็เบิ่งก็หยาอยู่บ่เห็น
แม่น
มันกินเบิดอะ
การว่าเป็นคอกแล้วจังคนไปเทน่ะ ดีกว่าเด้อ
อืมอะไรหั่นแหละ
ได้หลายพร้อม
อันนี้เฮ็ดอิหยังผูกใช่กะมันดอกมันอันน่ะเบิดมันจืดเบิด
มันดอกมันจืดแม่น
หยากินเบิดหยาหุ่
หญ้ากินเบิดแล้วได้หญ้าเด้
มันแห้งแล้วก็มันว่า มันคิดว่ามันมันก็แห้งเด้แห้งแล้วก็บ่เป็นว่า มันบ่คือฝุ่นที่แบบในคอกแล้วตักไปฝุ่นมันเป็นผงอะ
เปียกๆนั่นน่ะ
อืม
มันสิ
แบบนั้นดีกว่า
เป็นก้อนเป็นก้อน
มันมักไว้
เฮ็ดคอกแล้วก็จะได้ซื้อไฟอะมาให้ไล่ยุงมันพร้อมนะ
จักมันไล่บ่ไล่
ข้อยยังคิดอยู่ว่าหน้าธงใหญ่ข้อยที่เป็นไร่นาน่ะข้อยสิอ้อมรั้วเบิด แล้วก็สิบ่เฮ็ดนาสิซื้องัวมาปล่อยลงเฮ็ดคอกให้มันบัดนี้
อืม
บ่อยากเฮ็ดนาล่ะ
บ่ได้ง่ายเลย
เฮ็ดเฮ็ดมันซื้อข้าวกินเอา
แม่น แม่น
ต้นทุนมันหลายเฮ็ดนานะ
เออ แม่นนั่นแหละ
จากจ้างดำจากจ้างเลย
ครอบครัวแบบครอบครัวน้อยนั่นข้าวอะปีหนึ่งบ่ฮอด20สอบซ้ำกินเบิดนั่น
เออ
ก็แก๊กๆ
ขายงัวซื้อเนาะ
ข้อยนี่
ซื้อตันหนึ่งก็กุ้มปีแล้ว
ถ้ามันมีแต่ข้อยน่ะข้อยบ่เฮ็ดเลยข้อยนี่
เลี้ยงงัวไว้
หาเฮ็ดแนวอื่น
แต่ก็พ่อแม่พาแบบว่าบ่อยากให้เสียหน้าหน้าห้างหน้าเฮิงจั่งซี้นะ
เออคันเฮา
เออข้อย
เสียดาย
มีหยังเฮ็ด
เสียดาย
แบบนั้น
แบบนั้น
นะเนาะมันคือนาข้อยนี่ยังว่าพู้
แหละ คันว่าสิไถปลูกบ้านก็ไถบ่ได้ เป็นนาแบบมันเป็นทางมันบวม
บ่เป็นตาเฮ็ดซ้ำเนาะ
ค่ะนี่ค่ะค่ะยังกับมันบ่งาม
มันบ่งามบ่อันนั้นได้นาข้อยนาดินทราย
หน้าดินใช่แข้งก็แข้ง
มันแบบว่าไปไปเอาแกบลงไปมัดไว้หลายปีมาโอ้ย
ดิมันสามารถ
หน้าทำเนี่ย
อีหอมอาบน้ำมาไปสิใจเลย
มาอาทิตย์นี้มันไปลงน้ำอยู่ที่นี่ล่ะ
มันไปอาบน้ำน้องซ้าเลยมันเคยอาบน้ำตลอดเนาะมาตอนนั้น
น้อง
มันขาดน้ำอะไรมาพัน
อืมขาดน้ำหมดแล้ว
โอ้ยฮ้อน
มือหนึ่งจะเป็นจักรอบเท่าลงอะ
อาบตลอด
พี่น้องคะสันเซริฟาจะกลับไปสักนิดก่อนนะคะ พี่น้องค่ะกินข้าวแล้วล่ะค่ะ
หน้าทุ่งหน้ามึงกับเข้าไปนี่ก็บ่ขึ้นปีแล้วสี่ห้าพัน
ก็จะจะไปใส่ต่อนะคะ
อืม
หากจ้างแทนเขาใส่ให้แก่
เดี๋ยวจ้าพี่น้องค่ะสบายดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องค่
เออพี่มาสั่งบอกสบายพี่น้อง
โดยสบายดี
ะ